สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนขออนุญาตสวัสดีครั้งเดียวเพราะว่าอีกครั้งหนึ่งถือถือโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อีนางพักเบรกค่ะ ก็เลยมาทำคลิปนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่คอมเมนต์ถามเข้ามาอีนางสิมาตอบคำถามเด้อค่ะเด้อพักเบรกอ่าอีนางมีเวลาพักเบรกครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะพักเบรกเที่ยง แต่ว่าอีนางบ่ได้กินอีหยังเพราะว่าบ่ได้ห่ออิหยังมาแล้วก็จะกลับไปกินข้าวเฮ็ดคลิปนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิกินตำซั่วตำซั่วกับอ่าโครงเป็ด โครงเป็ดทอด โครงเป็ดชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะอีนางได้โครงเป็ดมาจากพี่คนไทย จากอ่าเจ้าของร้านที่อีนางเฮ็ดงานนั่นแหละเลาให้มาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวทีนี้อีนางก็บ่รู้ว่าสิเอามาเฮ็ดอิหยังกินสิเอามาต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มก๋วยเตี๋ยวก็กินคนเดียวแหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าเออเอามาทอดกินดีกว่าเอามาทอดกินกับอันตำซั่วกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะโลโก้ที่เฮ็ดงานขออนุญาตปิดจักหน่อยหนึ่งพี่น้องอืมนั่นแหละ อีนางอีนางอีนางสิมาตอบคำถามเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าหลายๆคำถามที่ถามเข้ามาว่าอีนางเฮ็ดคลิปได้รายได้ดีบ่เนาะค่ะเนาะอันนี้มันขึ้นอยู่ที่มันขึ้นอยู่ที่ยอดวิว ยอดวิวที่อ่า เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็โฆษณาที่ เอฟ ซี บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแล้วก็เนื้อหาของเราอีนางสิเอาให้เบิ่งตัวอย่างว่าเดือนนี้เงินเงินที่อีนางสิได้รับรอบต่อไปเนาะค่ะเนาะภายในยี่อ่าเงินรอบต่อไปนั่นล่ะ ตอนนี้อีนางได้ยอดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกอีนางตีเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยเนาะค่ะเนาะคูณเงินดอลลาร์ตอนนี้คูณเท่าใดฮื้อสามสิบสามบ่ ตอนนี้อีนางได้อ่าอีนางสิตีไปเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยเนาะค่ะเนาะคูณคูณสามสิบสามอีนางสิตีเลขกลมๆเลยเด้อคูณเงินดอลลาร์อ่าสามไปเงินบาทสามสิบสามบาทก็จะได้ จะได้อยู่ราวๆหกพันห้านี่แหละพี่น้องค่ะ แต่ว่าอีนางมีสองช่องเนาะค่ะเนาะทั้งช่องอ่าทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ก็ช่องหนึ่งได้ร้อยเหรียญร้อยกว่าเหรียญจั่งซี้ก็จะเอามารวมกันจั่งซี้นะพี่น้องค่ะสำหรับยอดเงินอันนี้สำหรับแค่ช่องเดียวเนาะค่ะ การเฮ็ดคลิปอีนางเฮ็ดมาหลายปีก็จริง แต่ว่าอีอ่ามีช่วงที่บ่ค่อยได้ลงคลิปนำจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วก็อีนางลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ที่เขากดติดตามอีนางไว้เขาก็บ่เห็นคลิปอีนางมีมีมีหลายคนที่ทักเข้ามาว่าบ่เห็นคลิปโดนเลยอิหยังประมาณนี้นะทั้งๆที่อีนางก็ลงคลิปแล้วก็พยายามลงคลิปละหลายๆเอ่อวันละหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะให้มันเปิดการมองเห็นอีนางซี้นะอีนางบ่ยังบ่อ่าเข้าใจเอ่อยังบ่แน่ใจว่าจะต้องลงคลิปช่วงไหน ช่วงไหนคนถึงจะเห็นคลิปของอีนางมากที่สุดอีนางก็พยายามที่จะกระจายคลิปออกไปทุกช่วงตลอดทั้งวันจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละค่ะสำหรับอ่าผู้ใดที่เขามาเห็นคลิปของอีนางนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีนางแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะเป็นการเปิดการมองเห็นคลิปของอีนางเนี่ยให้ได้มากที่สุด อีนางมียอดติดตามอยู่ตอนนี้นี่ สี่หมื่นแปดพัน แต่ว่า เอฟ ซี มีมี เอฟ ซี แค่บ่กี่คนที่สามารถเห็นคลิปของอีนางจังซี้นะ แล้วก็จะมาตอบคอมเมนต์สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่อีนางเฮ็ดปอเปียะเนาะพี่น้องเนาะว่าอันถุงมือใส่ข้างเดียวแต่ทำทั้งสองข้างคืออีนางจะบอกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อว่าการที่เฮาใส่ถุงมือนี่มันไม่ได้หมายความว่านั่นสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องนะการที่เฮาใส่ถุงมือเฮ็ดกับข้าวนะมันบ่ได้แปลว่าอ่ากับข้าวอันนั้นมันจะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยคือมือเปล่าเนี่ยเฮาสามารถล้างได้ตลอดเวลาสมมุติว่าเฮาไปจับไปจับอ่าผ้าหรือว่ากระดาษหรือว่าอิหยังสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะมาเฮ็ดอาหารเนี่ยเราสามารถล้างได้ตลอดเวลาแต่ว่าถุงมือเนี่ยถุงมือผู้ใดมันสิมาถนะเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็กฎหมายต่างประเทศกฎหมายนอร์เวย์นี่ก็คืออ่าการใส่ถุงมือเฮ็ดอาหารเนี่ยมันไม่ได้สะอาดนะพี่น้องเออถ้าสังเกตดีๆว่าพวกชาวต่างชาติที่เขาเปิดร้านอาหารหรือเปิดอาหารอ่าฟาสต์ฟู้ดหรือรถฟู้ดทรัคเนี่ยเขาบ่ค่อยใส่ถุงมือกันเนาะค่ะการที่ใส่ถุงมือเฮ็ดอาหารแล้วอีนางถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่อีนางเคยเคยเคยถูกเตือนมาแล้วเนาะค่ะเนาะว่าห้ามใส่ถุงมือในการทำอาหารเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมันไม่ได้สะอาดน่ะนะพี่น้องคะอย่างสมมุติว่าเราไปจับกุ้งไปจับกุ้งแล้วเราไปจับผักเพื่อที่จะเอามาผัดใส่กุ้งจั่งซี้นะในขณะที่เราใส่ถุงมือมือที่ไอ้ถุงมือที่ว่าเราไปสัมผัสกุ้งแล้วเราไปจับอย่างอื่นเนี่ยคนที่แพ้คนที่แพ้กุ้งเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยเนาะค่ะเนาะคนที่แพ้ก็คือแพ้อีหลีเด้อพี่น้องคะถึงแก่ชีวิตเขาเลยเนาะค่ะอย่างอีนางบางคลิปบางขั้นตอนที่อีนางเฮ็ดของเฮ็ดอาหารหรือว่าเตรียมของด้วยมือเปล่าเนี่ยคืออีนางล้างมือตลอดเนาะพี่น้องคอมเมนต์นี่เนาะค่ะเนาะว่าอ่าไม่ไม่อ่าอิหยังก็ไม่คิดที่จะกลับไปทำงานที่ไทยบ้างหรอหรือว่าห่วงสามีห่วงบ้านเขาจนไม่อยากจะกลับไทยเนาะค่ะเนาะคืออีนางจะบอกแบบนี้ว่าชีวิตของอีนางมันลำบากมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่เมืองไทยบ่มีอิหยังอย่างที่อีนางก็เฮ็ดคลิปแล้วก็บอกเล่าตลอดเวลาตลอดหลายคลิปที่ผ่านมาว่าอีนางเป็นคนจนเกิดมาในครอบครัวที่จนอยู่บ้านก็อยู่เมืองไทยบ่มีอิหยังอีนางดิ้นรนผลักดันดิ้นรนเจ้าของเพื่อที่จะให้ได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอกเพื่อที่จะให้ได้ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเพราะว่าหยังเพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่อีนางสามารถเฮ็ดงานได้เยอะเพราะว่าค่าเงินมันเยอะแล้วก็อ่าค่าแรงขั้นต่ำขนาดค่าแรงขั้นต่ำของเขามันก็ยังได้เยอะจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วพี่แล้วก็จะให้อีนางนี่กลับไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเงินเดือนฐานอยู่เมืองไทยอย่างอีนางนี่มันบ่มีอีนางนี่บ่มีอ่าวุฒิการศึกษาบ่มีความรู้อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องคะเรียนก็บ่จบเนาะค่ะเนาะเอาผัวก่อนจั่งซี้นะพี่น้องย้านบ่ได้ผัวเนาะ <laughs> ก็เลยเรียนบ่จบเนาะค่ะนั่นล่ะเงินเดือน ได้มากสุดก็หมื่น หมื่นสองบาท หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งหมื่นสองพันบาทของไทยจั่งซี้นะพี่น้องคะถ้าแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับอ่าเงินเงินเดือนที่อีนางเฮ็ดทุกมื้อนี้นี่ได้ถึงเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบาทเลยเนาะค่ะเนาะจะให้อีนางกลับไปไทยอีนางบ่กลับเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่มื้อละสามร้อยหรือสี่ร้อยบาท แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนี่ได้ชั่วโมงได้เป็นชั่วโมงนะ ชั่วโมงละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท อีนางบ่ได้บอกว่าเมืองไทยบ่ดีเด้พี่น้อง อีนางบ่ได้บอกว่าเมืองไทยบ่ดี ยังไงเมืองไทยก็เป็นบ้านเกิดของอีนางบ้านปลายชีวิตอีนางกลับแน่นอน อีนางกลับไปไทยแน่นอน แต่ว่าจะกลับไปอยู่เลย หรือว่าจะกลับไปแค่เยี่ยมเยียน เพราะว่าบ้านอีนางก็อยู่เมืองไทยพ่อแม่พี่น้องอีนางก็อยู่เมืองไทยอีนางกลับแน่นอน แต่ว่าจะให้กลับไปอยู่เลยนั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตอีนางก็ตอบบ่ได้แต่ว่าทุกมื้อนี้อีนางบ่กลับเนาะค่ะเนาะอีนางพอใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ประเทศนอร์เวย์เฮ็ดงานที่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะอีนางบ่ได้บอกว่าค่าแรงที่เมืองไทยบ่ดี แต่สำหรับในกรณีของอีนางที่มันบ่มีการศึกษาบ่มีวุฒิการศึกษานะพี่น้องคะจะให้ไปเฮ็ดงานได้เงินเดือนเท่านั้นอีนางอยู่บ่ได้อีนางบ่พอค่ะ เออพอบ่พอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีนางเนี่ยมีปลิงเกาะหลายพี่น้อง <laughs> อีนางมีปลิงเกาะหลายทั้งแม่ทั้งน้องเนาะพี่น้องเนาะอืมถามว่าเป็นหยังคือให้เขาเกาะอีนางก็เต็มใจให้เขาเกาะนั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เนาะค่ะ ถึงแม้ว่าอีนางบ่มีปลิงโตของอีนางเองเนี่ยก็บ่พอพี่น้องทั้งบ้านอีนางก็อยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านนอกงานก็บ่ค่อยมีหยังดอกนอกจากงานไร่งานนาน่ะนะพี่น้องคะจะให้ออกไปเฮ็ดงานอ่าในตัวเมืองไหนจะค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่ากินอีกบ่พอแน่นอนพี่น้องเอ้ยเออ และอีนางก็เชื่อว่าคนหลายคนที่ได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอกแล้วได้ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยก็บ่อยากกลับเมืองไทยคือกันพี่น้องคะคนที่กลับไปอยู่เมืองไทย นั่นก็ในกรณีที่เขามีพร้อมเบิดทุกอย่างแล้ว มีบ้านมีรถมีธุรกิจที่ไทยแล้วจั่งซี้นะเขาถึงกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วเขาไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้วเพราะว่าเขามั่นใจว่ากลับไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเขาก็พออยู่พอกิน มีเงินเดือนที่สูงจั่งซี้นะบางคนบางกรณีก็เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าปลดเกษียณแล้วจั่งซี้นะก็กลับไปอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะในอนาคตอีนางปลดเกษียณแล้วอีนางก็คงจะกลับไปอยู่เมืองไทยคือกันก็ยังบ่รู้เลย หรืออาจจะไปๆมาๆเนาะค่ะเนาะอีนางก็มาตอบให้เด้อค่ะเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห่วงสามีน่ะแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอีนางกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วสามีอีนางอีนางยังมีชีวิตอยู่เราก็คงจะกลับไปนำกันจั่งซี้นะพี่น้องคะแต่ว่าพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นยังบ่อยากกลับไปอยู่เมืองไทยเลย เพราะว่าบ้านเลาอยู่นี่ลูกหลานเลาอยู่นี่พี่น้องคะแล้วก็อ่าห่วงสามีน่ะห่วงแน่นอนเพราะอีนางก็อยากที่จะดูแลสามีเนาะพี่น้องเนาะผัวเมียกันก็ต้องอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ห่วงบ้านเขาจนไม่อยากกลับไทยใช่ไหมก็คือบ้านเขาก็คือบ้านอีนางนั่นแหละพี่น้องเราซื้อนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เราซื้อกันคนละครึ่งค่ะ บ้านพ่อใหญ่ก็คือบ้านอีนางนี่แหละคนละครึ่งเนาะพี่น้องบ้านอีนางอีหลีค่ะบ่แม่นบ้านหลอกๆบ้านอีนางอีหลีเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ้านที่อยู่เมืองนอกนี่เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ อีนางก็มาอ่าเฮ็ดคลิปตอบคำถามให้จักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะช่วงที่อีนางพักเบรกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสงสัยอิหยังอยากรู้หยังคอมเมนต์มาเดี๋ยวอีนางสิมาตอบให้เด้อค่ะเด้อ